เดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องพึ่งนะครับถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายนะครับระหว่างรถคันสีเขียวกับรถคันสีน้ำเงินนะอะตอนนี้ให้น้องพึ่งเปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้ก่อนครับกดเลย การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้รถคันหลังเขาระวังเราเพราะเราจะใช้วิธีการถอยหลังจอดเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายนะและป้องกันไม่ให้คันหลังเนี่ยเขาขึ้นมาบังช่องที่เราจะถอยนะครับโอเค ตอนนี้นะน้องพึ่งเข้าเกียร์ดีอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ปล่อยรถไหลช้าๆครับ
ใช่ค่ะ
อ่าปล่อยรถไหลช้าๆนะให้ข้างรถเราห่างจากแนวข้างรถเขาประมาณหนึ่งเมตรนะโอเคปล่อยรถไหลครับ ก็เดี๋ยวให้น้องพึ่งนะครับขับรถนะโดยให้ตัวเรานะครับเลยรถ
สี
คันสีเขียวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับในบางคลิปเขาจะบอกว่าให้กระจกข้างด้านซ้ายของเราตรงกับกระจกข้างซ้ายของรถคันซ้ายอันนี้ไม่ได้เสมอไปนะเพราะหนึ่งก็คือรถคันซ้ายก็จอดสวนเลนนะครับและอันที่สองคือความยาวรถไม่เท่ากันนะโอเคเดินหน้าอีกนิดนึงครับ
เขียว
ให้ตัวเราพ้นท้ายรถไปก่อนโอเคอยู่ แล้วก็เข้าเกียร์ อาร์ ถอยหลังครับ โอเคอ่าตอนนี้ให้น้องพึ่งหันมองข้างหลังครับ เดี๋ยวน้องพึ่ง จะต้องถอยหลังไปช้าๆนะ ให้ท้ายรถเราอ่ะอยู่ตรงกับหน้ารถ คันสีเขียว แต่ถ้าน้องพึ่งมองท้ายรถไม่ค่อยออกนะ ให้น้องพึ่งมองกระจกเล็กๆอันนี้ นะครับ ให้หน้ารถของรถคันสีเขียวนะ อยู่ตรงกลางกระจกอันเล็กๆตรงนี้โอเคปล่อยรถไหลครับ ช้าๆนะครับช้าๆจะได้หยุดได้ทันอ่า อ่าอีกนิดนึงครับยังได้อยู่ยังได้อยู่อีกครับอีก
โอ้ หน้ารถ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่าพอประมาณนี้เลย นะครับหยุดนะหยุดนิ่งก่อนนะ
หน้ารถมี สีเขียว โอเค
โอเค เราต้องการถอยหลังเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายใจเราอยากให้รถ ไปทางด้านซ้าย ก็ต้องหมุนพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับใจเราอยากให้รถไปทางไหนหมุนพวงมาลัยไปทางด้านนั้นโอเคหมุนซ้ายให้สุดครับค่อยๆหมุน หมุนให้สุดนะครับให้สุดเลยให้สุดจนตึงมืออ่าพอสุดละคืนกลับมาทางขวานิดนึงเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบพวงมาลัย power เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบบังคับเลี้ยวเสียเร็วนะโอเคมือซ้ายมาอยู่ด้านบนตรงนี้ครับอ่าแล้วก็มือขวาลงมาข้างล่างตับจับตำแหน่งตรงกลางของพวงมาลัยก็คือตำแหน่งเก้านาฬิกากับสามนาฬิกานะโอเคน้องพึ่งมองกระจกมองข้างด้านขวาครับ
ค่ะ
ปล่อยรถไหลช้าๆครับ อ่าไม่มีรถใครมานะโอเคฝั่งตรีงข้ามก็ไม่มีใครด้วยนะปลอดภัยแล้วเราถึงปล่อยรถไหลให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงไฟหน้าด้านในของรถคันสีน้ำเงิน
ไม่ม
ก็คือไฟที่ติดกับฟุตบาทพ่อ ประมาณนี้นะ อ้าวหยุดรถแล้วเมื่อกี้เราหมุนซ้ายคืนขวากลับให้โลโก้หงายขึ้นมาสองครั้งให้พวงมาลัยตรงล้อตรงนับเลยครับหนึ่ง นับ สองโอเคอ่าคราวนี้ปล่อยรถไหลช้าๆครับ ตอนนี้ครัวกระจกลงนะจะได้เห็นชัดขึ้นให้ด้ามจับประตูอันแรกตรงนี้ นะครับอยู่ตรงกับฟุตบาททางด้านซ้าย อ่าช้าๆนะครับค่อยๆปล่อยรถไหล ยังได้อยู่ครับอีกนิดนึงได้ครับ อีกนิดนึงพอหยุดปุ๊บนี่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยหยุดปุ๊บน้องพึ่งจะเห็นว่าท้ายรถเราเอียงไปทางด้านซ้าย
ใช่ค่ะ
หน้ารถเรา ออกไปนอกถนนนะครับแต่เราต้องมองท้ายรถเราเป็นหลักเพราะเรากำลังถอยหลังเราต้องเน้นมองท้ายรถเราเป็นหลัก ท้ายรถเราเอียงด้าน
ใช่
ต้องหมุนตรงข้ามหมุนขวาให้สุดเลยครับค่อยๆหมุนนะครับหมุนให้สุดเลยให้ตึงมือนะครับ สุดครับพอสุดแล้วคืนกลับมาทางด้านซ้ายนิดหนึ่งโอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับหน้ารถเราจะปัดเข้า นะครับดูหน้ารถจะชนคันสีเขียวข้างหน้าไหมสลับมองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้วยสลับมองข้างหน้าด้วยสลับมองซ้ายอ่าค่อยถอยนะครับเราจะถอยหลังเทียบฟุตบาทได้ครั้งเดียวเลยนะช้าๆรถตรงก่อนอ่ะตรงแล้วหยุดเลยปุ๊บเมื่อกี้เราหมุน
ขวา
คืนกลับทางซ้ายให้โลโก้หงายมาสองครั้งนับด้วยหนึ่ง
หนึ่ง
นับสองโอเคดึงเบรกมือก่อนครับ
สอง
ดึงเยอะๆไม่ต้องกดปุ่มนะ จะเข้าเกียร์ P เลย อ่าเราสามารถถอยหลังเทียบฟุตบาทได้เลยใน ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อ่าต้องแก้ไขอะไรไหม
ไม่
อ่าตามสูตรเลยนะโอเคอ่าสมมติเราถอยจอดเทียบฟุตบาทแล้วเราจะขับออกนะครับปิดไฟฉุกเฉิน เหยียบเบรกนะครับก็ จริงๆแล้วอยากให้เข้าเกียร์ D ก่อน
เข้าเกียร์ห้า
ใช่ แล้วก็ลดเบรกมือลง เพราะถ้าเราไปจอดตรงที่ลาดชันนะ เราไปลดเบรกมือลงก่อนเนี่ยบางทีรถไหล แล้วเกียร์อยู่ในสภาวะเกียร์ P เนี่ยอาจจะทำให้ระบบกลไกเกียร์เสียเร็ว นะครับเราก็ save ระบบกลไกของเกียร์คือ
เกียร์ก่อน
เหยียบเบรกเข้าเกียร์ D ก่อนเพราะการดึงเบรกมือคือยึดล้อหลังอยู่ถ้าเราจอดตรงที่ลาดชันตรงนั้นรถก็ไม่ไหลเมื่อรถไม่ไหล
แล้วก็
เกียร์ก็จะไม่
ใส่ให้เกียร์
ไม่ไม่เสียหายง่ายโอเคครับอ่ะตอนนี้ เราจะออกไปทางขวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ หมุนขวาไปให้สุดเลย โอเคเมื่อกี้เราถอยมาในครั้งเดียวไม่ได้แก้อะไรใช่ไหมเราถอยมายังไงเราจะออกไปงั้นหมุนให้สุดครับ การที่รถเราหยุดนิ่งแล้วเราหมุนพวงมาลัยนะผลเสียที่ตามมาก็คือจะทำให้ดอกยางเราสึกหรอเร็วขึ้น
อืม
แต่ด้วยเราเป็นมือใหม่ เราไหลออกไปด้วยแล้วหมุนด้วยเนี่ยบางทีเราไม่พ้นเพราะมือใหม่การกะระยะยังไม่แม่น เพราะนั้นก็อาจจะต้องยอมที่จะดอกยางของรถเราเสียหาย เล็กน้อยเท่านั้น ดีกว่าที่ไหลออกไปแล้วจะไปอันตรายเนาะ โอเคแต่ถ้าเราเก่งแล้วรถเราไหลด้วยแล้วก็หมุนพวงมาลัยด้วยได้ ถ้าเก่งแล้วอะไรก็ง่ายไหม
ง่ายค่ะ
แต่ถ้ายังไม่เก่ง อยากให้หยุดรถก่อน
หมุนก่อน
แล้วหมุนพวงมาลัยก่อนนะแต่เมื่อหมุนสุดปุ๊บต้องคืนกลับมาทางด้านซ้ายด้วยนะครับโอเค อ่ะมองกระจกขวาครับมีใครไหม
ไม่มีค่ะ
อ่ามองฝั่งตรงข้ามมีใครไหมเผื่อใครเขาสวนเลนมา
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมอเตอร์ไซค์สวนเลนนะมองขวาซ้ายไปข้างนึงมีใครไหมครับ
ไม่มีค่ะ
อ่าปล่อยรถไหลช้าๆอ่ามองหน้ารถให้หน้ารถเราพ้นคันสีเขียวก่อนนะอ่ามองกระจกมองข้างด้านขวาอีกทีนึงไม่มีใครอ่าให้หน้ารถพ้นไปก่อนอ่าพอแล้วก็หยุดก่อนได้ครับหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดแล้วหมุนกลับอีกรอบนึงอ่าโอเคตอนนี้หยุดแป๊บนึงก่อนถ้าน้องเพิ่งมองกระจกมองข้างด้านขวาเนี่ยจะไม่เห็นเลย ว่ามีรถใครมาหรือเปล่าจุดนี้คือจุดบอดนะเพราะฉะนั้นน้องพึ่งต้องหันศีรษะไปมองเอาหันไปมองครับมีใครมาไหม
ไม่มีค่ะ
อ่าไม่มีนะปลอดภัยข้างหน้าล่ะ
ไม่มีค่ะ
อ่าปล่อยรถไหลครับแล้วก็หมุนซ้ายเลย โอเค อ่าพอหน้ารถใกล้ตรงแล้วคืนกลับ ดีครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูป๊อกด้วยนะครับสวัสดีครับ